วันนี้เราจะเดินทางนะคะ เตรียมแพ็คกระเป๋าแพ็คสัมภาระแล้วค่ะ นี่คือสิ่งของที่เราจะนำไปในคราวนี้นะคะ เดินทางคนเดียว แล้วก็จะได้กระเป๋า1ใบ น้ำหนัก 23 กิโลกรัม แล้วก็หิ้วขึ้นเครื่องอีก1ใบ น้ำหนัก 5 กิโลกรัมนะคะ นี่คือสิ่งของที่จะนำติดตัวไปด้วยในคราวนี้ เนี่ยกองไว้ส่วนหนึ่งอยู่ประมาณนี้นะคะ ส่วนเสื้อผ้าก็คงเอาไปไม่เยอะนะคะ เพราะเป็นฤดูหนาว คืออากาศจะเย็นๆ ส่วนพวกแจ็คเก็ตอะไรต่างๆ เราก็ไปใช้บริการของลูกของหลานที่โน่นเลย แต่ที่เอาติดตัวไปก็มี ส่วนตัวนะคะ พวกชุดชั้นในถุงเท้า เสื้อที่ใส่ด้านในอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วน อื่นๆนะคะ ถ้าสมมุติว่าแพ็คกระเป๋าเอาสัมภาระเหล่านี้ลงแล้ว ถ้าน้ำหนักยังไม่เกิน 23 กิโลกรัม ก็จะมาดูกระเป๋าใบนี้ค่ะ เป็นของหลานสาว เขามีสัมภาระอยู่ข้างในนะคะ นี่ค่ะ เขาบอกว่าให้คุณยายเอากลับบ้านให้ด้วย เอาไปได้เท่าไหร่ก็เอานะคะ ก็คงต้องเอาไปบางส่วนเท่านั้นเอง ถ้าทั้งหมดก็คงจะหนักเกินนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูวิธีแพ็คกันว่าเราจะแพ็คกันยังไง แล้วสุดท้ายจะได้น้ำหนักกระเป๋าเท่าไหร่ รอดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากอันนี้ก่อนดีกว่า อันนี้คือเป็นขนมนะคะ เป็นขนมที่หลานสาวคนโตสั่ง คือพี่คาริน่าสั่ง บอกให้คุณยายเอามาเยอะๆเลยว่างั้น เยอะเท่าไหร่ยิ่งดี นี่ค่ะ ไปซื้อมาแล้ว เนี่ยเขาจะเป็นถุงแบบนี้ค่ะ ขนมเขาจะมีรสมีช็อกโกแลตแล้วก็มีสตรอเบอรี่ แต่เผอิญว่าวันที่ไปซื้อเนี่ยสตรอเบอรี่หมดก็เลยไม่ได้นะคะ ก็เลยได้แต่ รสช็อกโกแลตนะคะ ข้างในที่เห็นถุงแบบนี้นะคะ ลองเปิดดูแล้วค่ะ ข้างในเนี่ยจะมีแค่ 3 อัน หรือมีแค่ 3 ชิ้นนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ นี่คือที่อยู่ข้างใน <laughs> เนี่ยประมาณอย่างเงี้ยนะคะ มีแค่ 3 อัน ก็ทำเป็นถุงมาอย่างดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณยายก็ทำตามที่หลานสั่งนี่ค่ะ แต่ก็มันเป็นกล่องนะคะ กล่องจะใหญ่ ใน1กล่องนี้จะมีทั้งหมด 12 ซองเล็กๆ อย่างเงี้ยค่ะ จะมีทั้งหมด 12 ซอง คุณยายก็เลยจะ เอาออกจากกล่องนะคะ เพื่อความสะดวกในการเดินทางในการแพ็ค ก็เลยจะออกจากกล่องแบบนี้ค่ะ ก็จะเอาใส่ถุงนะคะ ดูค่ะว่าจะใส่ได้กี่ถุง แต่ว่ากะว่าจะเอาหิ้วขึ้นเครื่องนะคะ เอาใส่กระเป๋าหิ้ว ตอนนี้กระเป๋าหิ้วเราได้5 กิโล คือวันนี้จะบิน จากสนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทย ไปที่ สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนี กับสายการบินแอร์ไชน่านะคะเพราะฉะนั้นก็คือบินจากสนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทย ไปเปลี่ยนเครื่องที่สนามบินปักกิ่งนะคะ ต่อจากนั้นก็ จากสนามบินปักกิ่งไปที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ <laughs> เดินทางยาวไกลครั้งแรกที่เราบินกับสายการบินแอร์ไชน่านะคะ ถ้าซื้อตั๋วในชั้นธรรมดาหรือ Economy Class เนี่ย จะได้น้ำหนักกระเป๋า 23 กิโลกรัมนะคะเราก็เลยต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดในเรื่องน้ำหนักกระเป๋านะคะ ไปจากประเทศไทย แล้วก็บินไปเปลี่ยนเครื่องที่ปักกิ่งนะคะเมืองหลวงของประเทศจีน นี่ค่ะ รอดูว่าจะเป็นยังไงดูถุงนี้ก่อนนะคะ ดูว่าจะได้กี่กล่องในหนึ่งถุงนะคะเดี๋ยวทำไปแล้วก็จะได้ประมาณอย่างนี้ นี่ค่ะอันนี้จะใส่กระเป๋าหิ้วขึ้นเครื่องเพราะว่ากลัว ช็อกโกแลตที่เป็นแท่งๆเนี่ยมันหักนะคะ กลัวคุณหลานไม่ได้กินของอร่อยให้มันอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แต่ถ้าเอากล่องไปนี่ก็คง ล้นกระเป๋าอะค่ะเพราะว่า กล่องนี้มันจะใหญ่นะคะซื้อทั้งหมดกี่กล่องเนี่ยอยู่นี่5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ทั้งหมด14กล่องนะคะ เพื่อคุณหลานสุดที่รักเพราะว่าเขาบอกว่า ให้คุณยายเอามาเยอะที่สุดเท่าที่คุณยายจะเอามาได้นะคะแต่คิดว่าขนมเหล่านี้คงไม่ใช่ของห้ามนำเข้าประเทศเยอรมนีนะคะคงเป็นของธรรมดาทั่วไปไม่ใช่สิ่งต้องห้ามแต่พวกสิ่งต้องห้ามนะคะที่ไม่สามารถ นำเข้าประเทศเยอรมนีได้เขาก็มีกำหนดไว้นะคะว่ามีอะไรบ้างยกตัวอย่างอย่างเช่นพวกผักสดหรือผลไม้สดหรือว่าเนื้อสัตว์อะไรประมาณนี้ห้ามเด็ดขาดนะคะห้ามเด็ดขาดห้าม 100% เลยเพราะฉะนั้นใครที่เอาไปนะคะ ถ้าเจอตรวจที่ตรง ตอนจะเข้าประเทศเขาเนี่ยนะคะ อาจจะมีการเอาทิ้งแล้วก็เสียค่าปรับด้วยเพราะฉะนั้นก็คือ ทางที่ดีก็คืออย่าเสี่ยงแล้วกันนะคะเกี่ยวกับพวกผักสดผลไม้สดหรือว่า พวกเนื้อสัตว์ทั้งหลายแหละไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์แปรรูปหรือเนื้อสัตว์อะไรต่างๆเนี่ยห้ามนำเข้าเด็ดขาดนะคะ ส่วนสิ่งของอื่นๆนะคะ นอกจากขนมอันนี้แล้ว ก็จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวให้ดูค่ะ <laughs> มีจัดตามสั่งนะคะ อันนี้คือ มาร์กหน้า มาร์กตอนนอนได้ว่าอย่างนั้นนะคะ คือมาร์กก่อนนอนแล้วก็มาร์กนอนได้เลยเนี่ยอันนี้ลูกสาวสั่งไปจากเมืองไทยนะคะ เดี๋ยวก็ซื้อให้ อันนี้เรียบร้อยค่ะ อีกอันนึงของคุณหลานที่หลานสั่งนะคะ ก็คือบุหรี่นะคะเนี่ยบุหรี่เอาไปจากเมืองไทย <laughs> บอกว่าราคาถูกนะคะ แต่การนำเข้าบุหรี่นะคะ ที่เราสามารถนำติดตัวไปที่ประเทศเยอรมนีได้เขาบอกว่าต่อ1คนไม่ให้เกิน200มวนนะคะ อันนี้เราก็ทำตามกติกาค่ะ ส่วนอื่นๆนะคะ มีอะไรอีก อันนี้เป็นหนังสือเดี๋ยวแพ็คไว้เรียบร้อยนะคะ แต่มีเยอะมีหลายเล่มนะคะ นี่อีกในกล่องใหญ่ๆเลยเห็นไหมคะ 1 2 3 4 ชุดนี้มีทั้งหมด4เล่มนะคะ มาแบบนี้เลยเขาแพ็คมาแบบเนี้ยก็ไม่ได้เอาออกจากกล่องจากที่เขาแพ็คนะคะ แล้วก็อีกแพ็คหนึ่งนี่ค่ะ หนังสือนี่คือของลูกสาว ลูกสาวมีสั่งอยู่2รายการคือหนังสือกับ ที่เป็นมาร์กหน้านะคะ ที่เป็นครีมมาร์กหน้า นี่ค่ะ ส่วนอื่นๆมีอะไรอีกไหนดูสิ มีอะไรบ้างคะ มีกุ้งแห้ง กุ้งแห้งนี่พี่อุบลสั่ง กุ้งแห้งกับกะปิ <laughs> นะคะ พี่อุบลสั่ง แล้วก็ อย่างอื่นๆก็เอาติดไม้ติดมือไปด้วย ปลาหมึกแห้ง ปลาวงกลมแห้งอะไรอย่างเงี้ย คือประเภทปลาเนี่ยเรานำเข้าได้นะคะ ไม่ผิด ถ้าเขาตรวจเจอเขาก็ไม่ว่าเรา เพราะว่าประเภทปลาเนี่ยเหมือนคล้ายๆกับเขาไม่ค่อยเอาเรื่องเราเท่าไหร่ แต่ว่าพวกเนื้อเนี่ยเอาเรื่องแน่นอนนะคะ อันอื่นมีอะไรอีกคะอ๋อ อันอื่นนี่ เป็นหลานปุ๊กกี้สั่งนะคะ คุณปุ๊กกี้ค่ะ เนี่ยสั่งเม็ดแตง <laughs> บอกเอาเม็ดแตงโมมาฝากหนูหน่อย ถามว่าจะเอาอะไรไหมนะคะ ก็ซื้อเม็ดแตงโมค่ะนี่นะคะเมล็ดแตงโมก็ซื้อไป2แบบนี่ค่ะ2แบบ2ตรานะคะ ตอนนี้ก็คือได้สิ่งของตามสั่งหมดทุกอย่างแล้ว แล้วก็มีที่เพื่อนสั่งคุณนายทองสุขสั่งบอกว่าโอ้ยพี่ต้อยสุขอยากกินมะระขี้นกกับถั่วฝักยาว แต่ดูกันค่ะบางทีอาจจะไม่กล้าเสี่ยงเอาไปนะคะส่วนคุณแอนเพื่อนสาวของเราก็สั่งเอาใบตองแต่ล่าสุดนางก็บอกว่า ถ้ามัน คือกลัวโดนตรวจนะคะเพราะว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยการเดินทางเข้าประเทศเยอรมนีเขาตรวจเข้มมากนะคะโดยเฉพาะเครื่องบินที่ไปจากประเทศไทยแต่ว่า คือเราไปเปลี่ยนเครื่องเราไม่ได้บินตรงจากประเทศไทยตรงไปที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตหรือสนามบินมิวนิกหรือเบอร์ลินในประเทศเยอรมนีนะคะเราเปลี่ยนเครื่องอันนี้เท่าที่เดินทางมาก็ยังไม่เคยเจอแต่เราก็ไม่ประมาทนะคะเพราะฉะนั้นทุกท่านเวลาเดินทางนะคะไปต่างประเทศไม่ว่าจะประเทศไหนก็ตามให้ศึกษาดูดีๆนะคะว่าประเทศนั้นเขาห้ามนำเข้าอะไรบ้างนะคะตรงไหนต้องระวังอย่างเช่นประเทศออสเตรเลียเนี่ย strict มากนะคะ strict จริงๆแม้แต่พวกบะหมี่สำเร็จรูปอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่มีภาษาอังกฤษกำกับเนี่ยเขาจะเอาทิ้งเลยจะยึดเลยอะไรประมาณนี้นะคะหรือบางท่านเอาผักเอาผลไม้ไปโอ้ยตอนนั้นที่ เราเดินทางไปซิดนีย์นะคะ มีน้องที่เป็นแอร์โฮสเตสเขาบอกว่าอย่าเสี่ยงเลยค่ะเขาบอกว่าอย่างนี้บางคนเจอตรวจแล้วเจอของเนี่ย เขาส่งกลับเลยส่งคนกลับนะคะคือไม่ให้เข้าประเทศเขาเลยอะไรประมาณนี้หรือยกเลิกวีซ่าเลย เนี่ยต้องระวังนะคะเพราะฉะนั้นจะไปประเทศอะไรก็ให้ศึกษาดูดีๆว่าเราสามารถนำอะไรเข้าไปได้บ้างนะคะถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงถ้าหาซื้อกินที่โน่นได้ก็ซื้อที่โน่นเลยค่ะง่ายดีนะคะ ส่วนมากเลยไม่ว่าประเทศไหนๆก็จะประมาณเดียวกันนี่แหละค่ะอีกอย่างทองนะคะทองคำอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีกำหนดน้ำหนักไปด้วยคืออย่างเช่นเข้าประเทศเยอรมนีเนี่ยตีมูลค่าไม่ให้เกิน500ยูโรนะคะก็คำนวณเอาว่า500ยูโรเนี่ยเราจะซื้อได้หนักเท่าไหร่นะคะทองต้องระวังแล้วก็เงินนะคะเงินตอนนี้ไม่ว่าจะเข้าจะออกประเทศเยอรมนีเนี่ยเขาตรวจเข้มมากนะคะต่อ1คนเนี่ยเขาให้พกเงินสดติดตัวได้ไม่เกินคนละ 10,000 ยูโรนะคะแล้วเวลาเขานับเนี่ยถ้าเขาตรวจนะคะเขาจะนับเหรียญนับใบเล็กใบน้อยเขาจะนับรวมหมดเลยนะคะคือเกินมานิดหน่อยก็คือผิด เพราะฉะนั้นอย่าให้เกินนะคะระวังดีๆแล้วคนที่เดินทางไปเที่ยวประเทศเยอรมนีเนี่ยยิ่งตอนขาออกหรือขากลับออกมานี่นะคะ บางคนเนี่ยจะเจอเจ้าหน้าที่มาตรวจที่ตรงทางขึ้นเครื่องเลยนะคะตรวจเงินตรวจโดยเฉพาะเงินนั่นแหละค่ะคุณพกเงินเยอะไหมคุณมีเงินเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยอย่างบางคนเนี่ยนะคะเคยเจอเมื่อหลายปีผ่านมาแล้วอันนี้เป็นข่าวพอสมควรในวงการคนไทยได้ยินกันเยอะนะคะเขาบอกว่ามีผู้หญิงไทยคนหนึ่งไปเยี่ยมญาติที่ประเทศเยอรมนี ต่อจากนั้นก็ถึงเวลากลับประเทศไทย พอดีมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจนะคะ คือตำรวจเขาจะเดินตรวจอยู่เรื่อยๆ หรือเขาอาจจะมีสัญญาณหรือเขาอาจจะเห็นจากเอ็กซเรย์แล้วเป็นที่ต้องสงสัยเราไม่ทราบ แต่ว่าตำรวจไปขอค้นกระเป๋า ที่ใส่เงินใส่สตางค์ที่ทางขึ้นเครื่องเลยนะคะ แล้วก็มีเงินเยอะ แล้วเขาก็ถามว่า คุณมาอะไรที่ประเทศเยอรมนีก็บอกว่ามาเที่ยวมาเยี่ยมญาติ แล้ว คุณมาเที่ยวทำไมคุณมีเงินกลับประเทศไทยเยอะจังเลยอะไรประมาณเนี้ยแล้วผู้หญิงคนนั้นน่าจะแบบตกใจหรือไม่ได้เตรียมคำตอบไว้สำหรับคำถามเหล่านี้นะคะเขาก็บอกว่าอ๋อพอดีฉันมาเยี่ยมญาติแล้วญาติฉันมีร้านนวดฉันไปนวดช่วยญาติช่วย คนนี้ของฉันอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีเงินกลับบ้าน โอ้ยปรากฏว่าเป็นเรื่องเลยค่ะตอนนี้ร้านนวดนะก็ต้องโดนสืบมาโดนอะไรมาหลากหลายอย่างค่ะผลตามมาเยอะแยะมากมายนะคะเพราะฉะนั้นอย่าหาทำอันไหนที่ไม่ถูกกฎหมายก็อย่าหาทำนะคะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวที่เล่าให้ฟังในการเดินทางไปต่างประเทศไม่ว่าเราจะอยู่ที่นั่นแล้วบางคนบอกว่าอุ้ยฉันเที่ยวมาหลายปีแล้วฉันไม่เคยเจอตรวจเลยใส่ทองหนัก2บาท3บาทเดินเข้าเดินออกทุกปีแต่ว่าถ้าถึงคราวซวยนะคะอย่าลืมนะคะว่าถ้าถึงคราวซวยถ้าโดนตรวจเขาจะถามหาใบเสร็จเขาจะถาม ปีที่ซื้อจากไหนหรืออะไรยังไงนะคะเพราะฉะนั้นให้ระวังไม่ว่าจะเข้าออกประเทศไหนก็ตามประเทศไทยก็ตามนะคะอย่างบางคนเนี่ยเข้ามาประเทศไทยหิ้วกระเป๋าแบรนด์เนมหรือใส่นาฬิกาที่ราคาแพงอะไรเงี้ย ถ้าเผอิญซวยโดนเรียกตรวจนะคะ จะแก้ตัวว่าเนี่ยเป็นสิ่งของที่ฉันมีอยู่ในเมืองไทยแล้วฉันซื้อที่เมืองไทยแต่คุณไม่มีใบยืนยันว่าคุณซื้อจากเมืองไทยหรือคุณซื้อที่เมืองไทยแล้วคุณหิ้วออกไปเที่ยวด้วยอย่างเงี้ยคุณไม่มีหลักฐานเพราะฉะนั้นก็ต้องโดนปรับเพราะว่าของแบรนด์เนมที่นำเข้าประเทศไทยเนี่ยเขาจำกัดว่า มูลค่าไม่ให้เกิน 20,000 บาทต่อ1คนถ้าเขาประเมินราคาแล้วมันเกิน 20,000 บาทเราจะต้องเสียภาษีตามขั้นตอนที่เขากำหนดนะคะว่าภาษีตรงนี้เสียเท่าไหร่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระวังเช่นเดียวกัน แล้วถ้าใครอยากออกจากประเทศไทยหรือเดินทางจากประเทศไทยไปเที่ยวถ้าอยากสะพายกระเป๋าแบรนด์เนมราคาแพงอยากใส่นาฬิการาคาแพง ต้องแจ้งตอนเราจะออกประเทศก่อนนะคะว่านี่คือทรัพย์สินของฉันที่ฉันจะนำติดตัวออกไปจากประเทศไทยตอนกลับมาถ้าคุณตรวจเห็นสิ่งเหล่านี้ก็มีใบ นี่ชี้แจงว่าเนี่ยฉันไม่ได้ซื้อมาจากต่างประเทศนะฉันออกไปจากเมืองไทยนี่ค่ะต้องทำแบบนี้นะคะถ้าใครเดินทางจากเมืองไทย จากที่ประเทศเยอรมนีก็คล้ายๆกันถ้าสมมติว่าเรานำเงินออกมาเกิน 10,000 ยูโรต่อ1คนคุณจะต้องมีใบเอามาจากธนาคารจะต้องมีใบของธนาคารว่าเราถอนเงินมาเกิน 10,000 ยูโรแล้วนำติดตัวเดินทางด้วยอะไรประมาณนี้นะคะหลากหลายอย่างเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆในการเดินทางไปมาต่างประเทศหรือเข้าออกประเทศไทยก็มาเล่าให้ฟังเท่าที่เราทราบแล้วก็มีประสบการณ์จริงเกิดขึ้นกับตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นอย่าพูดแต่คำว่าอุ้ยฉันโชคดีฉันเดินทางไปมาเป็น10ปีแล้วฉันไม่เจอไม่แน่ค่ะปีที่10หรือปีที่11คุณอาจจะเจอก็ได้นะคะให้ระวังในจุดนี้ด้วยค่ะอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆในการเดินทางมาเล่าสู่กันฟังนะคะ